หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เฮ้ย โอ้เออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอวันนี้แหละ วันที่กูตบคนดูทุกคนเลย ยิงยิงยิงฮ่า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  ผมเดินผิดด้วยโอ้โห โอ้ยมึงเดินไม่ผิดมึงก็แพ้กูอยู่ดีละว่ะ โอ้ยมาอ้าง เดินผิดนะ เดี๋ยวไปติกแล้วกัน ว่าเขาเดินไป กินฟรี ของฟรี อันนี้ก็จริงเขาอ้างหน่อยเขาอ้างหน่อยเอาว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็มึงบอกแล้วว่าคนมันอาจจะริยะแต่เกิด ผมว่าเป็นคนที่ไม่เก่งอะไรเลย จนกระทั่งผมได้มาเล่นหมากฮอสนี่แหละ คนก็เลยชมว่าผมเก่ง เขาโอ้ยเก่งจังเลย หมากฮอสนี่แหละเขาจะโดนผมตบแล้วก็จะพยายาม พัฒนาฝีมือตัวเองไง กินวะ เอาวะ มาเดินตัวไหนไม่ได้ครับนอกจากหมายเลขยี่เออหมายเลขสิบสามอ่ะ เดินสักทีดิสิบสามอ่ะครับ กินฟรีกินฟรีแล้วก็กินฟรี นะครับ ของฟรี เรียบร้อยไม่ปานีด้วย นะเอาจริงหน่อยให้มันรู้เป็นเซียนหนึ่งของจริงทีนี้ หนึ่งสอง ห้าตัวดีกว่า คือมันห้าตัวตรงที่ว่าผมอ่ะใน อ่าผมให้เขาไง ห้าตัวที่ผมให้เขากิน สองตัวสองแลกสามไง พอละพอละให้กินแค่นี้พอแล้วไปยอมยอมยอม เนี่ยข้ามไม่ได้เนี่ย ต่อแล้วไม่ต่อแล้ว หือ อ๋อ ยิ่งเหลือหมากเยอะยิ่งเท่ไงครับคุณผู้ชม เอาวะ อืมเหลือห้าตัวจริงๆมันต้องเหลือหกตัวแต่ว่าผมเอาอีกตัวไปลงทุนไงเพื่อจะได้กินสะ นะครับ สวยอยู่ แม่ บีโอมทำเป็นพูดดีที่ว่าบีโอทำบอกว่าเอ้ยไม่ค่อยโหดการใช้สมองหรือว่าแต่บีโอมันก็เอาอยู่นะ แต่ก็แค่นั้นแหละครับ เออเออ หน่อยโว้ย เฮ้ย เดินมา ก็ตันอยู่ดีวะ ไปทางนี้กัน ตอนนี้เขาจริงวะเคยเล่นอยู่ แต่อย่างที่เห็นนะ จนเพื่อน เขาไม่ยอมให้ผมหลอกจ้างสองเลยอะ คือเขารู้ทันไง แต่ก็แค่นั้นแหละวะ ไม่แค่รู้ทันแต่เชิงผมหนากว่า นะครับ ว้าวเขาไม่แลกนะงั้นก็ เราเข้าฮอตดีกว่า เพื่อผมได้เปรียบ แผนอะไรอ่ะ แผนหลอกกูเข้าฮอตกินฟรีสามปะเนี่ย ขนาดรู้ยังโดนสองตลอดหลายรอบแล้วอ่ะ พยายามจะ หลอกล่อแต่มันรู้ทันว่าเซียน แต่เป็นต้องไปเรียนใหม่ว่ะ เตกแล้วกันไม่สนไม่แคร์กูไม่แคร์ใคร เตกแล้วกัน อ้าวอ้าวโดนนะครับเนี่ยโดนนะครับเนี่ย โดน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เฮ้ย เออเออเออ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยโคตรโหดเลยว่ะ นี่มันอัจฉริยะ อ๋อมันได้กินกับผมสามเลยดูดิ หนึ่งสองสามอ่ะ อย่าบอกว่ากินผิดทางนะเฮ้ยเอายอมแพ้เฉยอะไรเนี่ยกินได้กินผมสามตัวเลยนะ แต่เขาเขาให้หน้าผมไงเขาไม่ไม่ทำให้ผมดูแย่ไงโคตรเก่งยังไงก็กินสามไปยังไงเราก็ชนะอยู่ดี อ้าวโอ้ ยอมแพ้ซะแล้วอ่ะ โอ้ย เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า กดไลค์นะครับกดไลค์นะครับคุณนพชัยนะครับ